อันนี้มันเป็นผักกาดขาวอะน้อง
ใช่ประกาศที่มันเป็นหัวห่อ
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ยงามมาก
เนี่ยคือว่ามันจะห่อแน่ๆเลยถ้าไม่เอากินเนี่ย
พี่ว่ามันไม่ห่อหรอก มันเป็นผักกาดขาวน้อง ผักกาดขาวที่เราซื้อกินกันอะ
<coughs> ไม่ใช่พวกนี้ในรูปมันเป็นหอ
เหรอ
เออ ที่พี่เขียวให้มา เนี่ยต้นนี้เหมือนมากเลยจะห่อแล้ว
งามมากเลย ไม่ลองห่อมันดูอะมันจะห่อไหม
ตัวนี้ มันห่อเองใครจะห่อให้อ่ะ
ใช่ บ้าแล้วมันจะห่อเองได้ยังไง
เนี่ยแต่ว่าอะไรก็ไม่รู้กินอ่ะ
นี่แหละผักปลอดสารพิษด้วยแท้
ดูแตงดูแตงแตงกำลังจะขึ้น
โอ้โห ผักงามมาก
สาระเนน้องแก้วกำลังจะสวย
คลิปที่แล้วยังไม่งามขนาดนี้เลยนะเนี่ย ดูดิ
อันนี้
ปลูกผักในกระถางปูน เป็นไง
<laughs>
ได้ผล เกินคาดหมาย อันนี้ก็ปลูกใหม่อีกแล้ว อันนี้เหมือนกันใช่ไหมผักเหมือนกันใช่ไหมน้องแก้ว
จะ ใช่ กวางกรงตุ้งสีดอกสีเหลือง
อันนี้กวางตุ้งดอก
อ่ะ
ฮะ
มันงามเกินอะดูไป
<laughs> มันงามตรงไหนเนี่ย ไหนโน่นนะ
งามเกินอะใบแม่งหดหมดอะ
อันนี้อะไรน้องแก้วเนี่ย
แตงไง
แตงอะไรมันทำไมมัน
ก็เขาไม่ใส่ไม่ซื้อปุ๋ยให้แล้วก็
ไม่ใช่ ทำไมมันใบมันใหญ่จัง
แตงกวา
แตงร้านเปล่า
แตงกวาแตงที่เขา
แตงกวาไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตำส้มตำน่ะ
เออ นั่นแหละแตงร้านเขาเรียกว่าแตงร้าน
เป็นร้านเหรอ
อืม
แต่ว่าไอ้นั่นมันเข้าไปกินไงแมลงอ่ะ
เออ ส่วนมาก
มันก็เลยจะไอ้นี่
ก็จะเป็นไอ้พวกแมลงตับเต่าไง มันชอบกินผัก แมลงตับเต่า
ที่สาระเนกำลังใบใหญ่
ปีกแข็งอ่ะ อุ้ย นี่สะระแหน่งามมาก
แต่ว่าไม่มีใครเอากิน
เขาไง
เขาก็ไม่ยังไม่เอาเขายังไม่เอากิน
อันนี้สะระแหน่งามงาม ผักเสือก ผักสะระแหน่ นี่แหละ ผักปลอดสารพิษด้วยแท้
ไม่ใส่อะไรวะ
ดูเจ้าของปลูก อันนี้เป็นเจ้าของ <laughs> คนปลูก
โอ้โห
คนปลูก คนปลูกยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินกินเอาไปครั้งหนึ่งกินไม่หมดเรื่องหมดแล้ว
เหลืองหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็ทิ้งแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันกินไม่ทันนะน้องแก้ว ต้องให้เขาเอาไปกิน
ไม่ใช่เลยรอดูสักเดือนไงกลัวว่ามันจะเป็นผักกาดหัวไง
เออ
เดี๋ยวน้องแก้วรอดู ถ้ามันเป็นผักกาดหัวนะโหจะเป็นไรไอ้นี่มันได้กินหมดเลย ดูมันจะห่อ ใช่ปะ
เนี่ยเหรอ
เออเนี่ย หนูว่าไอ้ผักนี่มันต้องชอบน้ำเยอะๆแน่ๆเลย
เขาก็ประมาณนี้แหละ มันต้องรดเช้าเย็นก็อย่างนี้แหละ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ไป